แสงสมบูรณ์วิศวกรรมนะคะ โรงงานของเรานะคะ รับพ่นสี powder coat นะคะ ชิ้นงานทุกชนิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยนะคะ ว่ามีขั้นตอนอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่นี่ทำอะไรบ้างคะ
อ๋อของเราเป็นโรงงานนะครับรับพ่นชิ้นงานโลหะที่เป็นงานสีฝุ่นนะครับชิ้นงานแต่ละชิ้นงานที่มาเนี่ยมีหลายประเภทหลายแบบไม่ว่าจะเป็นประตูอะไหล่หรืองานเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างวัสดุเนี่ยเราสามารถพ่นได้ทั้งเหล็กสแตนเลสแล้วก็โลหะทุกชนิดนะครับ
และเห็นมีตู้ยิงทรายด้วยค่ะ ทำไมเราต้องยิงทรายด้วยคะ
คืออย่างนี้ครับการยิงทรายเนี่ยจะทำให้เข้าถึงทุกซอกทุกมุมของชิ้นงาน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ทำให้เนียนด้วยนะครับ
อืม
โดยที่ผิวงานเนี่ยถึงมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
พอผ่านระบบยิงทรายเราแล้วเนี่ยจะทำให้ชิ้นงานออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะพ่นสีหลังจากที่เรายิงทรายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาตรวจเช็คดูว่าการยิงทรายของเราเนี่ยได้ทั่วเรียบร้อยดีนะครับเราก็จะเอาชิ้นงานที่ยิงทรายเนี่ยไปเข้าสู่ระบบการพ่นสี powder coat ที่โรงพ่นด้านหลังนะครับอยากให้คุณโอ๊ตดูชิ้นงานประตูสแตนเลสนะครับบางคนเข้าใจผิดนะครับทุกวันนี้ว่าสแตนเลสเนี่ยทำสีไม่ได้จริงๆแล้วสแตนเลสทำได้ทุกสีครับเราก็ใช้ระบบการยิงทรายก่อนเพราะสแตนเลสเนี่ยมันจะมีเรื่องผิวที่มันเงามันสีจะเกาะยากมากระบบยิงทรายของเราเนี่ยจะช่วยให้สีเนี่ยเกาะได้ดียิ่งขึ้นถ้ามันเป็นสแตนเลสแล้วก็จะไม่เกิดสนิมเลยนี่บริษัทของเราครับแสงสมบูรณ์วิศวกรรมนะครับ
คะ ค่ะ อ๋อ
เป็นโรงงานในส่วนของการพ่นสีอบเลยครับในส่วนของงานพ่นโรงงานเราเนี่ยระบบที่เราใช้เนี่ยจะเป็นระบบ
ค่ะ
conveyor ซึ่งเรียกว่าเป็นระบบสายพานเป็นการวิ่งด้วยการกำหนดเวลา
ค่ะ อ่า อันนี้เป็นระบบการพ่นสีนะคะ
พวกนี้เป็นระบบ เป็นระบบปืนไฟฟ้านะครับเขาเรียกว่าระบบไฟฟ้าสถิตหลังจากที่พ่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวชิ้นงานจะถูกลำเลียงด้วยโซ่วิ่งเข้าไปสู่ระบบการอบความร้อน
อ๋อ อ๋อ
ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาถึง สองร้อย องศาสีก็จะทำการละลายตัวจับกับตัวผิวงานอย่างแน่นเลย
อ๋อ
คุณภาพของงานสี powder coat เนี่ยจึงเป็นคุณภาพที่ค่อนข้างดีเราสามารถที่จะรับเนี่ยปริมาณขนาดของชิ้นงานได้ยาวถึง
ค่ะ
สิบสอง เมตร สูงถึง สองเมตรแปดสิบ
ค่ะ
นะครับพออดความร้อนมาเราจะพัก
ค่ะ
ชิ้นงานให้เย็นตัวลงแล้วค่อยนำชิ้นงานออกมา จะสังเกตได้เลยครับว่าผิวของงานเนี่ยจะเรียบเนียนเป็นเงานะครับงานก็ค่อนข้างจะทั่วทั่ว
อ๋อ ค่ะ เงามากเลยค่ะ ค่ะ
นะครับ
งานสวยมากค่ะ
ใช่
อ๋อพองานเสร็จแล้วก็มาแพ็คตรงนี้ใช่ไหมคะ
โอเคครับ ใช่ครับคุณโอ๊ตคืออย่างนี้ครับหลังจากที่ชิ้นงานออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเราพักให้ชิ้นงานเย็นตัวลงแล้วเราก็
ค่ะ
คิว ซี ชิ้นงานทุกชิ้นก่อนที่จะแพ็คให้กับลูกค้านะครับเราก็จะมาแพ็คด้วยพลาสติกนะครับ
อืม อืม
หรือบางชิ้นที่อาจจะต้อง protect เรื่องการขนส่งมากหน่อย เราก็จะมีการแพ็คด้วยกระดาษลูกฟูก
อ๋อ อันนี้เป็นงานที่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วลูกค้าก็มารับที่นี่ที่ที่เรา
ครับ
อ๋อ แล้วเรามีจัดส่งด้วยไหมคะ
ใช่ครับ เรามีจัดส่งนะครับ แต่ก็คือบางทีลูกค้าที่เป็นงานช่างเนี่ยเขาเร่งด่วนเนี่ยเขาก็มารับเองได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็คืองานพวกประตูเหล็กดัดต่างๆ
ประตูเหล็กดัดอ๋อ
นะครับ แล้วก็มาพ่น powder coat
ที่ตามบ้านของเราเนี่ยก็คือเป็นตัวนี้ถูกไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ สีที่พ่นด้วยระบบ powder coat epoxy เนี่ยมันจะซึมเข้าไปถึงเนื้อเลย
อืม ค่ะ
นะครับมางานจะดีกว่างานพ่นสีเยอะมาก
เรียบเนียนเลยค่ะอ๋อโอเค
นะครับ ใช้ได้ทนทานกว่าเยอะ แล้วคุณภาพของสีมันมีความแข็งกว่างานทาสีหลายเท่าครับ
อืม ค่ะ ขอบคุณคุณวายมากๆเลยนะคะ ที่พาเราชมโรงงานแล้วก็กระบวนการขั้นตอนในการผลิตนะคะ คุณวายนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของแสงสมบูรณ์วิศวกรรมนะคะ ก็คุณวายมีอะไรอยากจะพูดกับลูกค้าหน่อยไหมคะ
ทุกงานที่เป็นงานโลหะต้องการ powder coat สีนะครับ เราพร้อมยินดีให้บริการนะครับ โรงงานของเราเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ซึ่งรวมระยะเวลาแล้วก็ร่วม ยี่สิบห้า ปี ฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์การทำงานของเรารวมถึงความรู้แล้วก็การบริการของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับแน่นอนครับ
อืม
แล้วก็ยินดีพร้อมให้บริการกับทุกท่านนะครับ ติดต่อเราได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี้พร้อม ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook นะครับ
ค่ะ